ก็ขอเจริญพรเจริญธรรม เจริญสุข มาตามสาย เสียงมาตามสายแต่สมัยนี้ไม่มีสาย เสียงไปตามอากาศ อยู่ที่ไหนก็ รับฟังได้รับชมได้ เป็นความ ทันสมัยของโลก ก็เรียกว่าเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ อย่าใช้ในแง่ของความเป็นโทษ ถ้าใช้เป็นก็เป็นประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตของเราก็เกี่ยวข้องอยู่กับโลกเยอะ ทั้งร่างกายและจิตใจ แม้โลกจะอยู่ในสภาวะของความเป็นอนิจจัง แต่ตราบใดที่เรายังเกี่ยวข้องกับมันอยู่ มันก็ต้องมีประโยชน์ ส่วนหนึ่งกับการดำรงชีวิตของเรา จึงเรียกว่า ใช้เป็นก็ไม่เป็นโทษ ถ้าใช้ไม่เป็นมันก็เป็นโทษทุกอย่าง เรียกว่าทุกอย่างเลยแหละ แต่อาหารการกินมันก็ยังต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย ถ้ากินไม่เป็นก็เป็นโทษเนี่ย ดื่มไม่เป็นก็เป็นโทษเหมือนกัน ถ้าดื่มเป็นก็เป็นประโยชน์กินเป็นก็เป็นคุณ เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ย หลายๆอย่างเนี่ย ดังที่พูด อยู่เรื่อยๆเตือนกันอยู่เรื่อยๆเนี่ย ว่าเราก็ต้อง คิดพิจารณาถือเป็นการปฏิบัติ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรา มันก็คงบอกเราสอนเรานะ มันไม่ได้บอกเป็นคำพูดหรอกนะ แต่ว่าคนที่รับเนี่ย มันมีจิตมีใจมีความคิดเนี่ย ดูเป็นเห็นมันสอนเนี่ย ถ้าดูไม่เป็นก็ไม่เห็นว่ามันสอนอะไรต่างคนต่างอยู่เฉยๆแต่ถ้าดูเป็นมันก็เป็นครูทุกอย่างแหละ เรียกว่าครูเรียนรู้จากธรรมชาติเนี่ย ไม่ใช่ครูแบบมาจำจี้จำชัยสอนกันอย่างเดียว อันนั้นเขาเรียกว่าเป็น ปฐมบทเป็นการเกริ่นนำหรอก นำให้รู้แนวทาง พอรู้แนวทางแล้วก็ จับหลักได้แล้วเนี่ย พอจับหลักได้มันก็ กลายเป็นครูสอน เตือนเราได้ทุกอย่าง ถ้าดูไม่เป็นมันก็ เหมือนกับเห็นแล้วก็สัก แต่ว่า ไม่ได้เกิดประโยชน์ตรงนั้น เราก็ต้องใช้ธรรมะมาเป็นพื้นฐาน การดำรงชีวิต การพบการเห็น ถ้ามีธรรม มันก็เหมือนกับเป็น สื่อการสอนให้เราได้รับรู้ ในทุกเรื่องในทุกอย่าง เราก็ต้องดำเนินต่อไปว่างั้นแต่ ในชีวิตที่ยังดำรงอยู่เนี่ย มันหยุดไม่ได้ มันก็ต้องไปอยู่อย่างนี้แหละเนี่ย ไปทำกลาง โลกแห่งความวุ่นวายเนี่ย จะต้องฝ่าฟันกันไปเนี่ย จนถึงที่สุดของมันเนี่ย บางคนก็ไปไม่ถึงที่สุดเนี่ย พระพุทธเจ้ายังเปรียบเทียบว่า ยังไม่ชนะเลยเนี่ย บางคนก็ตายในสนามรบก็มี หรือว่าไม่ตายก็เจ็บจนตายก็มีต้องหามส่งโรงพยาบาล รักษาเสร็จแล้วก็มาสู้กันต่อไปอีก จนกว่ามันจะชนะนะ แต่โลกนี่เอาชนะยากเลย มันมีแต่แพ้ แต่ว่ามันใจมันยังฮึกเหิม ที่จะต่อสู้ที่จะรบมันก็ยังดีเขาเรียกว่ากระตุ้น กระตุ้นให้เกิด วิริยะอุตสาหะที่จะฝ่าฟัน ให้มันพ้นไปให้ได้อย่างนั้น ฉะนั้นการปฏิบัติมันจึงหยุดไม่ได้เนี่ย เราจึงต้องคอยเตือนกันอยู่เรื่อยๆเนี่ย เตือนเรื่อยๆเนี่ยบางคนก็รำคาญเหมือนกันเนี่ย บอกบ่อยๆก็รำคาญเหมือนกันเนี่ย จริงๆมันก็เป็นข้อปฏิบัติอย่างหนึ่งเป็นการสอบอารมณ์เหมือนกันแหละเนี่ย เราจะได้รู้ตัวเราเนี่ย ถ้าเรา ไม่อยู่กับตัวเรามันก็เกิดขึ้นลักษณะนั้น อะไรก็ รำคาญไปหมดแม้แต่ดีมันก็ เป็นสิ่งที่ไม่ดีถ้าใจมันไม่ดีเนี่ย เนี่ย เนี่ยก็เรียกว่าสอบอารมณ์ทั้งส่วนที่ชอบหรือไม่ชอบเนี่ย คนเป็นมันไม่ไม่สู้กับอะไรคนไม่เป็นเนี่ย มันสำคัญคนไม่เป็น เหมือนพ่อแม่สอนลูกเนี่ย ลูกที่มันดีมันเก่งแล้วท่านก็ไม่ได้ติดใจเท่าไหร่หรอกนะจำจี้จำชัยนี่ก็เพราะมันยังไม่เป็นนี่แหละ หรือคนนอนยังไม่ตื่นนะ ถ้าคนตื่นปลุกตัวเองได้แล้วก็ไม่เป็นไรเนี่ย ถ้าคนยังให้คนอื่นปลุกอยู่เนี่ยมันก็ ก็ต้องอาศัยคนอื่นเนี่ย นอนตื่นสายก็ต้องคอยไปปลุกเนี่ย ยังช่วยตัวเองไม่ได้ บังคับตนเองยังไม่ได้เนี่ย ถ้าบังคับตัวเองได้รู้เวลาเนี่ยเวลานั้นต้องตื่นเวลานั้นต้องหลับเนี่ย ก็เรียกว่าคนรู้แนวปฏิบัติเนี่ยอย่างนี้มันก็ ไม่ไม่เป็นปัญหา เนี่ยไม่ลำบากใจเนี่ยเรียกว่าช่วยตัวเองได้เนี่ย เราตึงต้อง เตือนต้องบอกกันอยู่เรื่อยๆเป็นการกระตุ้นนะ กระตุ้นให้มีสติเนี่ย ให้ตื่นตัวรู้สึกตัวเนี่ย ถ้าไม่อย่างนั้นมันลืมเนี่ย การปฏิบัติมันก็เหมือนกับก็เหมือนกับ เรามา ปฏิบัติเพื่อละชั่วประพฤติดี เป็นพื้นฐานเนี่ย มาทำดีเนี่ย ดีที่ท่านรับรองนะดีที่พระพุทธเจ้าท่านรับรองเนี่ย ถ้าดี ปุถุชนรับรองเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่ความดีเลย ดีที่ ความชอบใจมันไม่ใช่ ดังนั้นการ สร้างความดีมันก็เป็นสิ่งที่ยากนะ นี่แต่ยากก็พอสร้างได้อยู่นะ แต่ว่ายากยากไปกว่านั้นแหละ ยากไปกว่านั้นคือการรักษาความดีเนี่ย ที่จะให้มันออกดอกออกผลเนี่ยยากเลยเนี่ยลองปูชา คนปลูกต้นไม้ก็คงไม่ยากหรอก รณรงค์กันมาปลูก วันหนึ่งเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นก็ได้เนี่ย แต่ว่าการที่จะเรียกคนมาดูแลรักษานี่เนี่ย มันยากยิ่งกว่านั้นนะเนี่ย แต่การทำความดีมันถึงมีแต่เริ่มต้นใหม่ตลอดเนี่ย เพราะมันไม่ได้รักษาเนี่ย ถ้ารักษาความดีก็ไม่ต้องมาสร้างอะไรมันมาก ปลูกขึ้นมาต้นหนึ่งก็รักษาให้มันออกดอกออกผลนะนะ นั่นแหละนะ มันยากตรงนั้นนะ สอนให้ทำความดีมันยากอยู่เหมือนกันนะจะทำความดีก็ยากนะแต่มันก็ทำได้อยู่นะแต่การรักษาความดีนี่ นี่มันจัดอยู่ใน สัมมาวายามะนี่ความภาคเพียรเนี่ย เรียกว่าเพียรสร้างความดีให้เกิดขึ้นนะ แล้วก็เพียรรักษาความดีตอนนี้ต้อง ย้ำต้องใส่ใจเหมือนกัน บางทีมีดีแล้วเนี่ยไม่รักษาความดีหายไปแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยก็ยังคิดว่าตนมีความดีอยู่เนี่ย เหมือนเราไปปลูกต้นไม้เนี่ยไม่ได้เคยไปดูแลเลยเนี่ย ในสัญญาก็มีโอ้ยปลูกไปแล้ว ตายหรือเป็นก็ไม่รู้ไม่เคยได้ไปดูเลยเนี่ยนั่นก็เรียกว่ามันไม่ได้รักษาเนี่ย เหลือแต่สัญญาอยู่ในใจว่าเราได้ทำแล้วแต่ความดีมันหายไปหมดแล้วมันตายแล้วว่างั้นแต่ มันก็เลยกลายเหมือนกับมาเริ่มต้นใหม่เนี่ย นี่มาทำความดีก็เหมือนกับมาเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันมารักษาศีลนี่แหละถ้าเราไม่ต่อยอดให้ดีมันมันมาเริ่มต้นใหม่เนี่ย การมาบ่อยๆก็คือมาดูแลมารักษา ใช่ว่ามาดูแลรักษา ที่เราปลูกเอาไว้เนี่ย ยังอยู่ไหมเนี่ย มันงามไหมหรือไม่งามเนี่ยมาบำรุงมารักษาเนี่ยให้มันเจริญเติบโตงอกงามเนี่ยนั่นต่างหากเนี่ย ถ้าอย่างนั้นมันตายเนี่ยที่หลวงปู่ชาท่านบอกว่า เจ็ดวันก็เหมือนกับมาปลูกใหม่โอ้ยกล้าไม้ก็หมดเนี่ยไม่เหลือเนี่ย เอามาตะกี้กล้ามันก็ตายหมด บอกมาทีก็มาเริ่มต้นใหม่ปลูกใหม่เนี่ย มันขาดการรักษา แต่การรักษาถ้าพูดให้ เป็นภาษาของผู้ปฏิบัติก็คือการปฏิบัตินั่นแหละนะ การปลูกนั้นเป็นกรรมฐาน ปลูกนะ จุดหมายที่ตั้ง ลงหลุมลงดินนะเป็นฐานที่ตั้งก็เรียกกรรมะ เป็นกรรมฐานที่ตั้งของความดีนะ เราตั้งเอาไว้แล้วตั้งตรงไหนก็ตั้งสิตั้งตรงกายตั้งตรงวาจาตั้งตรงจิตใจนะ สามฐานสามทางนี่แหละเนี่ย นี่ก็มาเพียร ดูแลรักษา นี่พื้นฐานก็มันรักษาให้มันดีเนี่ย การปฏิบัติก็คือการควบคุมการสังวรระวังเนี่ยที่พระพุทธเจ้า สำรวมอินทรีย์นั่นก็คือการปฏิบัตินะ การระวัง พอเรามา ปลูกเอาไว้แล้วมาสร้างฐานเอาไว้ดีแล้วนะนี่คือเราสมัครใจเข้ามาปฏิบัติเชื่อคำสอนแล้วเนี่ย เมื่อเข้ามาแล้วเนื่องจาก กรรมที่เราสั่งสมมามามันไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว มันเป็นอุปนิสัยฝังอยู่ในจิตใจเนี่ย ฉะนั้นมันจึงมีหน้าที่ที่จะต้องรักษาหรือปฏิบัตินะ มีหน้าที่ปฏิบัติขจัดสิ่งเก่าๆที่มันเคยชินนะ ให้มันออกไปจึงมีการเพียรละนะแล้วก็เพียรระวังนะ ทั้งระวังทั้งละออกไป ส่วนที่ละมันก็ไม่ใช่น้อยนะ เพราะมันสั่งสมมาจนยิ่งมัน ฝังลึกเป็นอนุสัยใช่ไหมถ้าเรียกว่าเป็นอนุสัยมันฝังลึกนี่โอ้ยมันละได้ยากมากเลย ละหยาบๆก็พอได้บ้างนะแต่กันนั้นมันก็ยังยากนะ บางคนหยาบๆยังละได้ยากด้วยนะ ไม่ต้องกล่าวถึงความละเอียดเนี่ยเพราะความละเอียดมันเป็นเรื่องของคนปฏิบัติของคนภาวนาเนี่ย มันมองไม่เห็นนะ มองไม่เห็น ต้องจ้องต้องเพ่งพินิจพิจารณาเนี่ย บางทีเราดูต้นไม้มองไปก็เหมือนไม่มีอะไรนะก็ดูดีอยู่แต่มันมีนะ มีแมลงมีหนอนบางทีหนอนมันพรางตัวอยู่กับใบไม้กับกิ่งไม้นี่แทบจะมองไม่เห็น ดูแล้วว่าต้นไม้ทำไมมันเฉาไปเหี่ยวไปเนี่ยดูต้นก็เขียวดีอยู่เนี่ยสมบูรณ์อยู่พอไปดูมันมีแต่หนอนทางงานกินเลย นั่น มันลำบากมันตรงนี้แหละเนี่ย ดังนั้นตรงนี้มันเป็นความละเอียดที่จะต้องใช้หลักภาวนา ภาวนาก็คือหากระจกหรือหา แว่นมาขยายให้มันเห็นชัดขึ้นนั่นแหละเนี่ยพูดภาษาแบบลูกทุ่งนะ ภาวนาก็คือทำให้มันสว่างขึ้นให้มันเห็นชัดขึ้นเนี่ย ถ้าไปพูดภาษาปริยัติบางทีคน ไม่ชอบธรรมะก็เบื่อเลย สมถะวิปัสสนาเนี่ย ฟังแล้วก็เป็นเรื่องลึกเกินไปทำไม่ไหวแล้วเราชาวบ้านปุถุชนเนี่ย ถ้าพูดภาษามันง่ายๆเนี่ยตาเรามันมืดตาเรามันบอดเนี่ยหรือว่าตาไม่มืดไม่บอด ตามันฝ้ามันฟางเนี่ย ทำยังไงเนาะจะให้ตามันสว่างให้มันมองเห็นได้ชัดเนี่ย นั่นแหละคือข้อปฏิบัติเนี่ย นี่ก็มารักษามาดูแลตาให้มันดีเนี่ย นี่ หรือมันมองไม่เห็นก็ หาวิธีเอาแว่นมาส่องแว่นขนาดนี้เห็นชัดไหม เวลาเราไปตรวจแว่นใช่ไหมก็จะมีหลายๆอย่างเนี่ยหลายๆขนาดเนี่ย ขนาดนี้มัวไหมมัวเนี่ยเอาตัวนั้นมานี่พอใช้ได้ไหมยังใช้ไม่ได้ โอ้ยหลายครั้งหลายครานะ จนกว่ามันจะมองเห็นชัดนะถึงจะยุติเนี่ย อันนี้พอไหมชัดไหมอ่านได้ไหมเนี่ย เนี่ยสว่างเออใช้ได้ <coughs> นี่การภาวนามันก็เหมือนกัน ตราบใดมันยังไม่สว่างไม่เห็นชัดเนี่ยมันก็ยังมีหน้าที่เนี่ย ที่จะพึงปฏิบัติแสวงหา กระจกเนี่ย หรือว่าแว่นขยายให้มันชัดขึ้นเนี่ย ก็อาศัยหลักภาวนานี่แหละเนี่ย การมาศึกษา มาเจริญสมาธิภาวนาเนี่ย ให้เกิดความตื่นตัวให้มีวิริยะอุตสาหะเนี่ยโอ้ทำไปอีกนานเนี่ย บางทีมันไม่ใช่ภพนี้ชาตินี้เท่านั้นมันจบนี่นี่อันนั้นวิสัยของพระอริยเจ้าท่านสร้างบารมีมาเยอะแล้วเนี่ยท่านเป็นภพสุดท้ายชาติสุดท้ายเนี่ย แต่เราเนี่ยบุญบารมีชักนำมาแค่นี้ก็ถือว่าบุญเยอะแล้วเนี่ย ทำให้เราไม่ขาดสติไม่ได้ลืมความดีไม่ได้ลืมกุศลเนี่ย ยังได้มาต่อกุศล หรือต่อผลบุญให้มันเพิ่มขึ้นก็ถือว่าโชคดีแล้วเนี่ย มันจะจบหรือไม่จบ สำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยอันนั้นมันคนละเรื่องหรอกนะเหมือนดังกล่าวที่เบื้องต้นเนี่ยเรามารักษาต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้เนี่ยบางทีเราลืมมันยังไม่ตายเนี่ยเราดีใจละเห็นมันไม่ตายก็ดีใจเนี่ย ดีใจที่จะได้บำรุงรักษาเนี่ย หาวิธีให้มันเจริญงอกงามให้มันออกดอกออกผลเนี่ย นั่นก็เรียกว่ามาต่อยอดมาสร้างบารมีธรรมหรือสร้างความดีให้มันมากขึ้น อย่างน้อยๆไม่ให้มันหลงเนี่ย ชาตินี้อย่าให้มันหลงเนี่ย ถ้ามันไม่หลงมันก็ไปที่ดีๆหน่อย ถ้ามันหลงแล้วมัน จับพลัดจับผลูไปทางที่ไม่ดีมันก็จะเสียเวลาอีกนานนี่ แล้วก็ทุกข์อีกนานว่างั้นแต่ ทุกข์อีกนานเนี่ย นี่พระพุทธเจ้าพระองค์ต้องการเนี่ยดึงเราเข้ามาสู่ทางนะส่วนจะถึงจุดหมายเนี่ยช้าเร็วนั้นมันอยู่ที่กำลังหรือบารมีของแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยเพียงแต่ดึงเข้ามาถูกทางแล้วนั่นก็เป็นความเบาใจและสบายใจเนี่ย ผู้ที่เข้ามาถูกทางแล้วก็เป็นผู้ที่โชคดีเนี่ย เบาใจสบายใจเนี่ย แม้มันจะช้าจะเร็วเนี่ยก็ยังอุ่นใจเราไม่หลงทางเนี่ยไม่ออกนอกทาง แต่นั้นผู้ที่เข้าสู่ทาง รู้ทางว่าเป็นทางรู้ว่าเป็นทาง ไปสู่หนทางอันประเสริฐเลยไปสู่หนทางดับทุกข์อย่างแท้จริงเนี่ย มันก็จะไม่พลิกแพลงไม่ได้หนีไปไหนหรอก ถึงจะยากลำบากจะช้าจะเร็วมันก็ไม่ทิ้งหนทางนะ นั่นก็คือศีลธรรมหรือคุณงามความดีมีความเชื่อมั่นว่านี่แหละเป็นทาง ทางแห่งความสุขทางแห่งความพ้นทุกข์เนี่ย ใครจะมา ปั่นหัวไปทางไหนมันไม่ไป ถ้ามันเชื่อว่าทางนี้ถูกแล้วเชื่อคำสอนพระพุทธเจ้าว่าทางนี้ตรงแล้วถูกแล้ว เนี่ยไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างแน่นอนนะ นี่ใครจะมา วอนมาขอมาอะไรมันไม่ไปเนี่ย นั่นก็เรียกว่าศรัทธาตั้งมั่น ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนอะไรจะเกิดขึ้นใครจะว่าดีว่าร้ายอะไรก็ตามเนี่ย นี่มันเป็นการทดสอบเลยพุทธบริษัทนี่ก็ถูกทดสอบอยู่ทุกกาลทุกสมัยเนี่ยแม้ยุคนี้ความเจริญของวัตถุมันมากเนี่ยเขาก็ทดสอบเหมือนกันนะ <coughs> ทดสอบเพราะความสมัยใหม่เพราะความทันสมัยเนี่ย ทำให้คนหันหลังให้ธรรมะ ผู้ที่มีธรรมะก็ถูกบททดสอบ นี่คือทดสอบความศรัทธาความมั่นคงเนี่ยว่าเราจะหวั่นไหวไหมเนี่ย เออไปนับถืออะไรคำสอนอย่างนั้นอย่างนี้เราจะหวั่นไหวไหมได้ยินคำนี้มีคนมากล่าวตัวพระเจ้าโอ้ย พระเจ้าเนี่ยคนเขียนขึ้นหรอกธรรมะก็คนเขียนขึ้น พระสงฆ์ก็สมมุติขึ้นเท่านั้นน่ะเราจะเชื่อเขาไหมนี่นี่มันเป็นข้อพิสูจน์ทดสอบเนี่ย ทดสอบความศรัทธาความมั่นคงหรือทดสอบปัญญาเนี่ยศรัทธากับปัญญาเนี่ย ทดสอบพุทธบริษัทว่าศรัทธากับปัญญาเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนเนี่ย นี่ถ้ามันมีมากมันก็ศรัทธาของผู้ใดตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหวเห็นไหมนี่นั่นคือมั่นคงเนี่ย ใครจะว่าดีว่าร้ายว่าอะไรก็มั่นคง ไม่มีใครรู้กับเราเรารู้ของเราเนี่ยอย่างหลวงพ่อชาท่านเทศสอนเห็นไหมนะ เขาว่าโอ้ยคุณทำผิดแล้วแต่เราทำถูกอยู่นี่นี่นี่เราจะเชื่อเขาหรือท่านบอก ไม่มีทางเชื่อ เพราะเรารู้แก่ใจตนเองเนี่ย เราทำชั่วเขาว่าดีเนี่ยเราจะเชื่อเขาหรือก็ไม่เชื่อนี่นั่นเรียกว่าเชื่อมั่นในคำสอนจริงๆเนี่ย ไม่ได้เชื่อคนเขาว่าแต่เชื่อธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย เชื่อว่าท่านบอกว่าทำสิ่งนี้ดีนะดีจริงนะเนี่ยเราเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วเราก็ไม่หวั่นไหวเนี่ย เราทำตามพระพุทธเจ้านะคนก็บอกว่าไม่ดีเนี่ย นี่เป็นเรื่องของคนว่านะเราไม่ไหลไปตามนี่แหละเรียกว่าบททดสอบเนี่ย หรือสอบอารมณ์บททดสอบว่าเรามั่นคงแค่ไหนเนี่ย ถ้าไม่มั่นคงแล้วก็หวั่นไหวใครว่าดีตรงไหนก็ไปแล้วไปนี่พระรัตนตรัยเนี่ย พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิหายไปหมดเนี่ยลืมลืมหมดเลยเนี่ย นี่นี่มันมันหวั่นไหวไงนี่มันไม่มั่นคงเนี่ย ถ้ามั่นคงแล้วนั่นแหละ ท่านเรียกว่าผู้มั่นคงเนี่ยเที่ยงแท้แน่นอน ที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางตรงนั้น ท่านจึงเรียกว่าตกกระแสไงเนี่ยคนที่ตกกระแสแห่งธรรมะ คือมั่นคงนั่นเองเนี่ย หรือดวงตาเห็นธรรมเนี่ยก็คือมั่นคงไม่งอนแง่นขอนแคลนไม่หวั่นไหวแล้ว ใครจะว่าทำดีที่โน่นที่นี่ก็ไม่แล้ว มั่นคงในธรรมคำสอนอย่างแท้จริง นี่ นี่เขาเรียกว่าตกกระแสไม่หวั่นไหวจะทุกข์จะยากจะลำบากนะ ก็ไม่ได้โทษธรรมะนะอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะ บางที ทำมาหาอยู่หากินเป็นเรื่องโลกนะ อดอยากยากแค้นขึ้นมาโอ้ยศีลธรรมไม่เห็นช่วยอะไรได้ระวังนะระวังตัวนี้มันจะทำให้เราตกไปไกลมากเลยนะ นี่มันคนละเรื่องกันนะมันคนละอย่างกันนะ กรรมนี่กับ ศีลธรรมหรือคุณงามความดีมันต้องแยกแยะกันออกนะ นี่เราไปหวังผล แต่ว่าเรามองไม่เห็นกรรมคือการกระทำนี่คนเรามีกรรมเป็นของของตน มีเหตุมีปัจจัยของกรรมนะทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามย่อมได้รับผล การได้รับผลไม่ใช่ว่าจะได้รับผลตามใจเราชอบหรือตามใจเราเรียกร้องนะ มันเป็นเหตุเป็นปัจจัย เรียกว่าเราทำกรรมใดไว้กรรมดีกรรมชั่วหนักเบาเดี๋ยวนี้หรือก่อนนั้นนี่นี่มันมันต้องผสมประสานกันด้วย ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อาจจะทำดีอยู่นี่ ทำก็ดีพูดก็ดีอยู่ชั่วโมงนี้ดีดีนะแต่ว่าชั่วโมงที่แล้วเนี่ย หลายชั่วโมงที่แล้วเลยหลายวันที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยนี่มันกรรมนี้มันไม่ได้หายไปไหนเนี่ย มันไม่หายไปไหนมันฝังอยู่ในจิตใจของเรานี่แหละเนี่ยแต่เราจะไปโทษธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้เนี่ยนี่ต้องระวังเหมือนกันเนี่ย ถ้าเราเผลอตรงนี้จะทำให้เราตกไปไกลมากเลยเนี่ย ไม่เชื่อไม่เชื่อธรรมะแล้วทำดี คนทำดีเยอะแยะไม่เห็นได้ดีเลยเห็นไหมเรามีสำนวนนี้มากัน ยาวนานเลยนะนั่นก็คืออย่าไปสนใจคนประเภทนั้น คนประเภทนั้นเขาไม่รู้ธรรมะอะไร เขาไม่ได้ศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงนะ พูดไปตามกิเลส กิเลสหรือว่า กิเลสมันสั่งให้พูดให้ให้ว่าอย่างนั้นให้เชื่ออย่างนั้นนะเขาก็เชื่อตามไปนะเราจะไหลไปกับเขามันก็เสียทีแล้ว นี่เสียทีที่เกิดมานะเป็นมนุษย์ ได้พบพุทธศาสนาได้พบธรรมะนะ ที่ดีเลิศประเสริฐแล้วแต่ใจเรามัน งอนแง่นคลอนแคลนไม่มีความมั่นคงเนี่ยมันก็เลยต้องหลงไหลเนี่ยนี่อันตรายเนี่ยโดยเฉพาะยุคความเจริญแห่งวัตถุเนี่ย ความเจริญแห่ง เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยทำให้จิตใจของคนนั้นเหินห่างจากธรรมะหรือศีลธรรม เมื่อเหินห่างจะให้ธรรมะปรากฏได้อย่างไรเนี่ย เวลาเราหันหลังให้ความสว่างเนี่ย แต่หันหน้าไปสู่ความมืด แต่เรียกร้องแสงสว่างมันจะสว่างได้อย่างไรเนี่ยพอคิดเอาง่ายๆนี่แหละเนี่ย ต้องการแสงสว่างเนี่ย แต่ว่า เดินเข้าไปสู่ความมืด ไม่แสวงหาแสงสว่างไฟฉายก็ไม่มี เทียนเทินก็ไม่มีนะ แต่ต้องการให้มันสว่างจะสว่างได้อย่างไรเนี่ยเราก็คิดแค่นี้ก็พอเข้าใจเนี่ย คนฉลาดแสวงหาแสงสว่างอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยแห่งแสงสว่างเนี่ยเขาก็ต้องรู้จักเนี่ย ธรรมะเปรียบเหมือนแสงสว่างแต่คนศึกษาเข้าใจมีกี่คนนะนี่ นี่พอเขาเห็นแต่แสงสว่างข้างนอกนะแสงสว่างคือตาปัญญามันเห็นได้ยากนะ เห็นได้ยากไม่ได้เห็นได้ง่ายคนถึงได้ ละเลยหันหลังให้สุดท้ายก็ปฏิเสธว่าไม่มีไงนี่ เหมือนที่คนตาบอดไม่เห็นสีเห็นแสงเนี่ย ก็เห็นว่าสีแสงมันไม่มีเพราะตนเองตาบอดมาแต่กำเนิดเนี่ย ตั้งแต่ที่คนตาดีเขาก็มองเห็นอยู่เนี่ย มีโน่นมีนี่พูดไปตาบอดไม่เห็นเขาก็โอ้ยพูดเพ้อเจ้อ พูดโมเมไปงั้นกูไม่เคยเห็นเลยเห็นไหมเพราะเราตาบอดไงเนี่ยนี่ การภาวนาคิดพิจารณาลักษณะนี้มันก็จะเห็นชัด เห็นชัดมันก็จะเชื่อมโยงไปสู่ศรัทธาความเชื่อมั่นในคำสอนพระเจ้าโอ้นี่พระองค์ทรงเป็นผู้รู้แจ้งโลกจริงๆเนี่ย ทำให้ศรัทธาของเราเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติเนี่ย นี่เรียกว่ามั่นคงโดยอัตโนมัติไม่งอนแง่นไม่คอนไม่เอาแล้วเนี่ย ใครว่าศาสดาไหนจะดีขนาดไหนพอแล้ว พอแล้ว สำหรับศาสดาคือพระพุทธเจ้าของเราเพียงพอแล้ว นี่เพียงพอต่อการปฏิบัตินี่ แม้ขั้นพื้นฐานศีลธรรมเราเรายังไม่ได้ถึงที่ไหนเลยนะนี่คำสอนพื้นๆของท่านนะที่ละเอียดขึ้นไปกว่านั้นแหละนะ เรื่องศีลสมาธิปัญญานะ การพัฒนาความละเอียดขึ้นไปเนี่ยโอ้ยมันยังต้องใช้เวลาอีกเยอะอยู่นะ แต่โชคดีแล้วที่เราได้มาพบคำสอนที่ประเสริฐนะ อยู่ที่ว่าเราจะต้องทำอย่างไรนะ เชื่อคำสอนเชื่อแล้วมันไม่พอเลย เชื่อแล้วมาเริ่มต้นทำทำแล้วมันยังไม่พอมันก็ต้องเพียรต่อไปอีก ก็ดังที่กล่าวเบื้องต้นนะ <coughs> บอกว่า เราทำความดีก็พอทำได้เชื่อความดีแต่ทำดีการจะรักษาความดีนั่นสินี่ยากยากมาก ส่วนมากก็หายไปใช่ไหม นี่ต้นไม้ปลูกไว้ในเดือนหนึ่งไปดูหน้าแล้งยิ่งตายเลยฝนไม่ตก <laughs> นี่ถ้าฝนตกให้บ่อยๆเนี่ยก็ยังต้องไปดูเลยบางทีก็มีหนอนมีสัตว์มีอันตรายมากบมากินมาถอนหมด ในขาดการดูแลไม่ได้นะศีลธรรมเนี่ยก็ต้อง มีแล้วก็ต้องดูแลรักษาถ้าไม่ดูแลรักษาก็ไม่เจริญงอกงามไพบูลย์เนี่ย ก็เปรียบเทียบเห็นง่ายๆอย่างนี้แหละถ้างั้นเราต้องมาเริ่มต้นใหม่ตลอดเนี่ย แล้วอยากให้มันออกผลมันก็ยากเหมือนกันนะ มาทีหนึ่งก็ปลูกใหม่กาไม้หมดเลยไม่พอไม่มีไม่มีจะเพาะพันธุ์ให้ หมดเลย <laughs> นี่นี่ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เพียงแต่ทำดีแล้วรักษาความดี กายวาจาใจเราทำดีไว้แล้วนะทำดีแล้วก็รักษากายวาจาใจให้มันดียิ่งขึ้นเท่านั้นแหละนั่นคือการการรักษาให้มันเจริญงอกงาม ไปสู่จุดหมายของ <coughs> สิ่งที่เราต้องการก็คือผลที่เกิดขึ้นเรียกว่าเป็นวิบาก <coughs> ผลของการกระทำเนี่ย มันไม่เกิดขึ้นตามใจเราได้เรียกว่ามันเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยอันสมควรเนี่ย บางอย่างให้ผลเร็วบางอย่างให้ผลช้านะตามเหตุตามปัจจัยเนี่ย นี่แต่เราหน้าที่คือการกระทำทำไปเห็นไหมต้นไม้บางอย่างใช้เวลาสี่ปีห้าปี ผลไม้พืชสวนเล็กๆน้อยๆสามสิบวันเท่านั้นสี่สิบวันก็ได้กินแล้วสบายแล้วเนี่ย บางอย่างหว่านไว้เกิดขึ้นมาเนี่ยผักเล็กๆน้อยๆเนี่ยอาทิตย์เดียวก็ได้กินแล้วเนี่ย มันแล้วแต่เหตุปัจจัยนะ ผลไม้บางอย่างให้ผลเร็วผลช้าต่างกันเนี่ย แต่เราเข้าใจตรงนี้เราจะรักษา การปฏิบัติทางกายทางวาจามันไม่ได้ง่ายเหมือนกับปลูกต้นไม้อย่างนั้นนะ นี่มันเป็นสิ่งที่ยากแต่เมื่อมันยากปลูกขึ้นแล้วก็ยากที่จะรักษาเนี่ยจะต้องใช้ความเพียรเยอะ แต่เรียกว่า ความอดทนเป็นตบะของผู้ภาคเพียร <coughs> ผู้ภาคเพียรถ้าไม่มีความอดอดทนแล้วก็ไม่เห็นผลไม่ได้รับผลไม่ได้กินผลหรอกเนี่ย ต้องเพียรต้องพยายามเนี่ยถึงจะเกิดผลขึ้นมาได้ อันนี้ธรรมะก็เป็นลักษณะนี้แหละเนี่ยถ้าเราเข้าใจลักษณะนี้ก็ มันจะได้ต่อยอดไปได้เนี่ยความดีของเราก็จะเจริญงอกงามไพบูลย์เนี่ย ดังนั้นธรรมะวันละเล็กละน้อยก็เพื่อกระตุ้นเตือนใจเนี่ย โดยเฉพาะภาวะอย่างนี้เราต้องไม่ทิ้งธรรม <coughs> อยู่กับธรรมะเนี่ย คนเราก็แปลกเลยถ้าไม่เตือนมันไม่ตื่นเนี่ยถ้าไม่ปลุกไม่ตื่นนะว่างั้นแต่ ถ้าหลับเนี่ยมัน ตื่นยากไหมต้องมีคนปลุกหน่อยถ้าปลุกแล้วเออใช่ สว่างแล้ว <laughs> ตื่นตัวขึ้นมาหน่อยเนี่ย ก็เลยต้องปลุกกันบ่อยๆอย่างนี้นั่นคือลักษณะของธรรมะเนี่ยอาจารย์ก็ขอฝากเป็นข้อคิดแก่พวกเราสาธุชนทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่านจงเจริญในธรรม โดยทั่วกันตลอดกาลนานเทอญ